แต่ปรากฏว่าไม่มีการพระราชทานอภัยโทษ จึงเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วง ต่อต้านจนเป็นที่มาของการเผากรุงเทพมหานครในเวลาต่อมา สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ทั้งสองกรณีนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันขนาดนี้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาต้องการหาเสียงให้กับลูกเขา นะก่อนการเลือกตั้งตอนนี้ทักษิณกลับมาก็มีโอกาสไม่ต้องติดคุก อยู่ที่บ้านก็ได้ นะและกดดันให้ขอนิรโทษกรรมนะหรือพระราชทานอภัยโทษก็ได้ สิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองนะฮะชั้นสูงแต่จะสำเร็จหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นประเด็นทักษิณชินวัตร นะครับซึ่งปรากฏว่าก็มีรายงาน นะครับว่ามีการออกพระราชบัญญัติเอื้อนะทักษิณ ไม่ต้องนอนคุกนะฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
การไม่ใช้กฎหมายมีช่องทางหนึ่ง การเอาคนออกมาการให้อุ้งอิงออกมา เอามวลชนมาบีบสถาบันกษัตริย์โดยที่ประชาชนไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้อง แต่ถึงเวลาจะบอกว่าเรื่องนี้ควรจะมีการพระราชทานอภัยโทษ นี่ไปไกลกว่านิรโทษกรรมเลยไม่เอานิรโทษกรรมเลยเพราะนิรโทษกรรมต้องผ่านสภาอาจจะเป็นครม.ไม่เอาเลยนะครับเพราะว่ารู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีปัญหาเพราะเคยมีปัญหามาแล้ว
ครับ
ฉะนั้นพอมวลชนออกมามารับคุณมาอะไรคุณแล้วเป้าหมายของคุณคือไปบีบสถาบันพระมหากษัตริย์ไปกดดันสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยอ้างตัวเลขของพี่น้องประชาชนที่เข้ามา แล้วบอกว่านี่คือความประสงค์ของประชาชน นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะทำใช่หรือเปล่า เพราะถ้าผมถอดคำพูดคุณแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้ ฉะนั้นการกลับมาของคุณเนี่ยนะครับ คือจึงพุ่งตรงต่อการท้าทายสถาบันกษัตริย์และเอาปรากฏการณ์เอาสถานการณ์ต่างๆมาบีบบังคับองค์พระมหากษัตริย์ให้ดำเนินการตามความคิดเห็นและประโยชน์ของคุณโดยตรง เหมือนเมื่อวานที่ผมบอกว่าบรรดาองคมนตรีทั้งหลายทหารผู้ที่ถวายงานรับใช้ทั้งหลายไปคิดให้ดีไปถอดความคิดให้ดี ประการที่3คุณบอกว่าใจคุณล้วนๆซึ่งณวันนี้จนถึงวันนี้หรือถึงวันข้างหน้า ยังไม่มีสัญญาณใดๆบ่งบอกว่าคุณเป็นคนกล้าหาญ คุณเป็นคนปอดแหกมาโดยตลอดสัญชาตญาณคุณหนีและทำร้ายแม้กระทั่งผู้มีพระคุณของคุณ ผู้มีพระคุณของคุณคือคนยากคนไร้คนจนชาวไร่ชาวนานี่คือผู้มีพระคุณของคุณ เป็นผู้มีพระคุณที่มีความทุกข์อยู่แล้วและทำให้เขาทุกข์ขึ้นไปอีกหลอกเข้ามาให้เขาเสียสละให้เขาทำอะไรก็ได้เพื่อประโยชน์ของคุณถึงเวลาคุณทิ้ง วันนี้เหตุการณ์นี้จะกลับเข้ามา ใจของคุณก็คือว่าคุณมั่นใจหรือเปล่าว่าใจคุณถึงจริงใจคุณนิ่งจริงว่าคุณจะเดินเข้ามาแล้วคุณไม่มีอันตราย คุณนิ่งขนาดนั้นนะคุณใจถึงขนาดนั้นนะคุณมั่นใจเหรอว่าคุณคุมสถานการณ์ได้คุณมั่นใจหรือว่าประชาชนอีกส่วนหนึ่งจะไม่ลุกขึ้นมาแล้วคุณมั่นใจหรือว่าครอบครัวคุณจะเหลืออยู่ในประเทศนี้ จะเดิมพันกันแบบนั้นไหม คุณจะเดิมพันแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าคุณเดินเกมแบบนี้หมายความว่าสิ่งที่คุณเคยเอาครอบครัวคุณมาเดิมพัน นะครับเอามาเดิมพันแบบไม่ต้องรับผิดชอบแต่ให้พี่น้องประชาชนรับผิดชอบแทนคุณ แต่ถ้าคุณเดินเกมนี้ คุณตระหนักสังวรไว้ให้ดีว่าคนที่ต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นคือครอบครัวของคุณ คือครอบครัวของคุณจริงๆแล้วถึงวันนั้นอย่าถามว่าตระกูลกูหายไปไหน อย่ามาถามว่าตระกูลกูหายไปไหนว่าทำไมตระกูลกูอยู่ประเทศนี้ไม่ได้ สังคมประเทศนี้เขาต้องการก้าวข้ามคุณนานแล้ว เขาต้องการไปกันแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาประชาชนได้รับประโยชน์มากขึ้น เขาสู้กับทุกระบบที่เข้ามานะครับฉะนั้นอย่าถาม ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณน้องคุณอย่าถาม
สมศักดิ์เทพสุทินซึ่งเป็นแกนนำเพื่อไทยกล่าวว่าขณะที่กรณีที่นายธนพรนะครับศรียากูล นายกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะระบุเหตุผลที่เพื่อไทย ให้การต้อนรับกลุ่มสามมิตรเป็นอย่างดีและอบอุ่นเพราะตนช่วย แก้กฎกระทรวง ให้ในขณะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพื่อรองรับกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ต้องติดคุกในเรือนจำและมีโอกาสที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จากพรบราชทัณฑ์ที่กำหนดสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำให้เป็นสถานที่คุมขังตามบทกระทรวงที่ออกมา เมื่อปี 2563 นั้นน่าจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปจากความจริง คำสัมภาษณ์ดังกล่าวนะครับมีความพยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าตนเป็นคนออกกฎกระทรวง ที่รองรับทักษิณ ให้ไม่ต้องติดคุกในเรือนจำแต่อาจ ใช้นะครับสถานที่คุมขังอื่นของ กฎกระทรวงเช่นบ้านพักหรือโรงพยาบาลแต่ข้อเท็จจริงพรบราชทัณฑ์ปี 2566 เริ่มร่างเมื่อปี 2558 เพื่อปฏิรูปงานราชทัณฑ์ด้วยการยกเลิกพรบราชทัณฑ์ปี 2479 ซึ่งใช้มา 80 ปีโดยขณะนั้นตนยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และตนมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเมื่อปี 2562 นะครับส่วนอาการออกกฎกระทรวงใหม่ เป็นขั้นตอนสืบเนื่องจากการออกพรบเพื่อประกาศใช้ เมื่อปี 2560 ส่วนราชการเจ้าของกฎหมายต้องยกร่างกระทรวงใหม่ โดยได้เริ่มยกร่างตั้งแต่พรบนะครับยังไม่ประกาศใช้ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด 3 ปีจากกรมราชทัณฑ์ใน กระทรวงส่งเข้าครม.ส่งไปให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจร่าง แล้วถึงส่งคืนมาให้ รัฐมนตรียุติธรรมลงนามในปี 2563 นะครับสมศักดิ์กล่าวว่าส่วนที่มีการกำหนดสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำนั้นเจตนาของกฎหมายเพื่อ นะฮะเป็นทางเลือกให้กับผู้ต้องขังบางประเภทที่ไม่จำเป็นต้องอยู่เรือนจำอันเป็นเหตุผลทางด้านมนุษยธรรม และทางด้านการปกครองเรือนจำเป็นสำคัญเช่น ผู้ต้องโทษระยะสั้นผู้ใกล้จะพ้นโทษผู้ป่วยแต่ไม่ใช่นักโทษเข้าใหม่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าขั้นตอนการดำเนินการทั้งหมดได้เริ่มตั้งแต่ปี 2560 ก่อนที่ตนจะมาดำรงตำแหน่ง นะครับดังนั้นนายธนพรนะครับอธิบายความเชื่อมโยงเป็นการเข้าใจผิดคาดเคลื่อน รวมถึงทักษิณก็เพิ่งประกาศว่าจะกลับประเทศไทยจึงเป็นไปไม่ได้ที่กล่าวหาว่ามีการดีไซน์เรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2560 เพื่อรับรองทักษิณกลับบ้านพร้อมยืนยันว่าตลอดเวลาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรียุติธรรมได้ทำเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน จนผู้ใหญ่ในบ้านเมืองยกให้กระทรวงยุติธรรมเป็นยุคของตนจากเกรด C มาเป็นเกรด A เพราะมีหลายโครงการที่ได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งเขาก็บอกแบบนั้น พี่นกเขาหรือทนายนกเขาฮะก็บอกว่าการที่บอกว่าทักษิณจะกลับบ้านเนี่ยเป็นการกดดันสถาบัน นะฮะก็ต้องการที่จะบีบ นะครับให้มีการนิรโทษกรรมขณะเดียวกันธนพรนะก็บอกว่าเรื่องนี้ เกิดจาก นะครับมีการออก กฎกระทรวงขึ้นมานะครับเมื่อทักษิณกลับมาแล้ว ก็ สามารถที่จะประกาศให้บ้านพัก กลายเป็นเรือนจำชั่วคราวได้นะฮะประเด็นที่น่าสนใจเชิงงานสังเคราะห์ นะฮะก็คือว่า ประเด็นนี้อย่างที่ผมเรียนเนี่ยนะที่เขาวิเคราะห์กันมาเนี่ยนะฮะแล้วก็สมศักดิ์ก็ออกมาแก้ตัวเนี่ย ที่ผ่านมาผมเคยเรียนหุ้นส่วนว่าทักษิณเนี่ยทำแบบนี้ เพื่อต้องการจะหาเสียง เลือกตั้งนะครับให้กับลูกตัวเองตอนนี้ทั้งจตุพร นะฮะแล้วก็หลายฝ่ายก็ยืนยันตรงกันนะเป็นการหาเสียงเท่านั้นเนี่ย ทักษิณยังไม่กลับมาหรอกถ้ากลับมานานแล้วพูดแบบนี้มา16ปีแล้วไม่ใช่ปี2ปี16ปีนะฮะแห่งความหลังเนี่ยนะฮะ16ปีแล้ว ส่วนเรื่องการกลับมานั้นทักษิณจะได้สิทธิ์ไหม ในการที่จะไปอยู่บ้านไม่ต้องอยู่เรือนจำ นะฮะก็ถ้าจะประกาศกระทรวง จากคำยืนยันของสมศักดิ์นั่นหมายความว่าทักษิณก็ต้องมาอยู่เรือนจำสักพักหนึ่ง จากนั้นนะก็อายุมากแล้วนี่ก็สามารถไปอยู่บ้านแล้วก็ประกาศให้ที่บ้านเป็นเรือนจำได้ถามว่าไม่ต้องติดคุกใช่ไหม ก็เขาประกาศบ้านให้เป็นเรือนจำก็สามารถที่จะไปอยู่บ้านได้โดยไม่ต้องออกจากบ้าน นะฮะจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าทักษิณไม่ต้องติดคุกใช่หรือเปล่าหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูนะครับส่วน คำพูดของพี่นกเขาน่าสนใจนะ บอกว่าการที่ทักษิณแบบนี้มีเป้าหมายในการกดดันสถาบันกดดันเบื้องสูงเพื่อให้มีการนะฮะ พระราชทานอภัยโทษนะฮะไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่พี่นกเขาพูดไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นมาก่อน หลังในช่วงปี 2503 ก็เกิดเหตุการณ์การชุมนุมประท้วงของคนเสื้อแดง และ ไปชุมนุมที่พระบรมมหาราชวังกดดันนะครับให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะครับ พระราชทานอภัยโทษให้กับทักษิณ แต่ปรากฏว่าไม่มีการพระราชทานอภัยโทษ จึงเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วง ต่อต้านจนเป็นที่มาของการเผากรุงเทพมหานครในเวลาต่อมา สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ทั้งสองกรณีนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันขนาดนี้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาต้องการหาเสียงให้กับลูกเขา นะก่อนการเลือกตั้งตอนนี้ทักษิณกลับมาก็มีโอกาสไม่ต้องติดคุก อยู่ที่บ้านก็ได้ นะและกดดันให้ขอนิรโทษกรรมนะหรือพระราชทานอภัยโทษก็ได้ สิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองนะฮะชั้นสูงแต่จะสำเร็จหรือไม่โปรดติดตาม ตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระ ราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วพอความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบ ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เมื่อที่พ่อเคยสอนมา